สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเนาะชั้นม.4 เล่ม 2 ครับ อยู่กันที่แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับของบทที่ 2 ฟังก์ชัน exponential logarithm ครับ อยู่กันที่ก็ข้อ 9 ใหญ่ครับนะครับเนาะหน้า 191 ครับ เริ่มเลยเนาะ ตัวนี้ครับเขากำหนดให้ ตัวนี้มาครับ แล้วก็จงหาค่าของ 2กำลัง log 5บวก x ฐาน 2 นะครับ ตัวนี้ เราเริ่มก่อนเราหาค่า x ให้ได้ก่อนหรือว่าหาค่าอะไรให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปแทนแล้วก็ค่อยหาออกมา โอเคไหม เราเริ่มจากตัวนี้ก่อนว่า x มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จากลบ 2x ครับ ฐาน 2 6 บวก ล็อก 2 8 คูณกับ 2x นี่ได้ตัวนี้ ใช่ไหม ได้ตัวนี้ ทำอะไรได้บ้างเอ่ย ตัวนี้นะตัวนี้อย่าเพิ่งยุ่งกับมันตัวนี้ครับ เก็บไว้ก่อนแอบเห็นละ ตัวนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน6ครับ 6ตัวนี้6 6ก็ไม่ยุ่ง <laughs> ตัวนี้ครับล็อก2 8ครับไปยุ่งกับ8ตัวนี้ ดูก้อนนี้กูจะจัดก้อนนี้ให้ดู โอเคป่ะก้อนนี้แอบคิดหน่อย8มันคืออะไรครับ8มันคือ2กำลัง3คูณกับ2กำลัง x คูณกันก็ได้เป็น2กำลัง x บวก3โอเคป่ะนั้นแสดงว่าก้อนนี้ก็ได้เป็น2กำลัง x บวก3ทีนี้นี่ก็ได้6โยนบนมาครับตอนนี้โยนบนมาก็จะเหลือ x บวก3ก็จะเหลือล็อก2ฐาน2ล็อก2ฐาน2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่1โอเคไหมได้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็โยนบนลงมา ตัวนี้ก็จะเหลือ3ลบ 2x นี่ก็ได้เป็นล็อก2ฐาน2นี่ อันนี้ก็จะตัดได้ ก็เหลือ1ฝั่งนี้ก็จะเหลือ3ลบ 2x ครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ6บวก x บวก3ครับ เนาะย้ายไปครับอันนี้ก็เหลือ x ย้ายไปเป็นบวก 2x ฝั่งนี้เหลือ3ลบ6บวก3ลบ3เห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ6ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 3x x เดียวก็จะเหลือเท่ากับลบ6หารด้วย3ก็คือ x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2 โอเคไหมได้ x เท่ากับลบ2โอเคไหมได้ตัวนี้ พอ x เท่ากับลบ2ไหมเอาไปเช็คได้ครับ x เป็นลบ2ได้ครับเนี่ย นี่เป็นลบ2เลขชี้กำลังก็เป็น4อันนี้เป็นลบ2ก็ใช้ได้ นะครับ x ตัวนี้ใช้ได้ครับตัวนี้แทนนะเป็นจริงนะตัวนี้ถ้าไม่เชื่อก็ ถ้าอยากให้แสดงก็ ไปแสดงให้คุณครูดูนะครับนะเอาไปแทนนั่นเองก็จะเป็นจริงพอเป็นจริงปุ๊บเราเอามาแทนในสิ่งที่โจทย์ถามเลยครับ แทนในไหน แทนใน2กำลังล็อก ฐาน2นะครับ5บวก x ได้ตัวนี้โอเคไหม จะได้ครับ จะได้2จากนี้2กำลังล็อก5บวกด้วยลบ2มันก็จะเหลือ2กำลังล็อก2เหลือเป็น3ครับตอบอะไรครับ ตอบ3นะครับนิยามของล็อกนะครับ ฐานล็อกกับเลขชี้กำลังตัวนี้เหมือนกันนะครับ ได้เลยได้3นะครับก็จบครับนี่ข้อ9ครับ โอเคเนาะโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ